สวัสดีครับนี่ก็อยู่ในเซิร์ฟ MC Dragon นะหลังจากที่หลุดไปผมก็ได้มาถ่ายใหม่ กับคนที่หลุดไปอีกคนก็ คุณโอมฮะ โอ้พี่เอิร์ธไปไหนเนี่ยอ๋อเจอแล้ว เราจะสร้างบ้านกันยังครับพี่เอิร์ธหรือจะให้หาพืชมาปลูกกินข้าว
เราจะขุดแต่พืชนี่ไม่ต้องฮะเพราะพี่มีอยู่แล้ว
อ๋อเหรอนี่เราอยู่ทุ่งหญ้าสวรรค์นะยังไงมันก็ไม่เหมือนต้องเรียก นี่ก็โต๊ะทำงาน
ใครที่ยังว่างอยู่นี่ก็ช่วย มันออกมา
เอ้ย เอ้ย
ก็เช่นกัน ก็ดูสิว่าผมมันตก
เอ้ยแล้วทำไมไม่มีใครขุดโต๊ะค้ามเนี่ยจะไปสร้างบ้านกันไม่ใช่เหรอ <coughs> โอ้ creeper bye bye จ้ะไม่ได้สร้างดาบไว้ให้ด้วย ขอให้คุณโอมโชคดีฮะโดน creeper เผาปากไป <coughs> นั่นไง เผาปากไปแล้วตัวหนึ่ง
นี่
ครับ พระราชารอข้าด้วยกระหม่อมจะไปหาแล้ว
ตีดูพี่เดินบนน้ำนี่แหละ
โอ้โหเดินบนน้ำโอ้ยเดินบนน้ำ
ฉันนินจาเพิ่งไปเรียนมาใหม่
อ๋อวิชานินจาใช่จะกา เอวหล่นน้ำครับเขาเรียกว่าเดินใต้น้ำครับ
พื้นฐาน
เร็วสร้างบ้าน
เฮ้ยเพิ่ง แร่เฮ้ยเหมืองแร่
ลงไปลงไปไป Come on baby ลงไปครับ
เหมืองนี้ใครขุดวะคุณ
ไปอย่าไปเลยถ้ามีคนขุดแล้ว
โอ้
โอ้ยแหลกเว้ย ขอไปในการแหลกครับกลัวว่าจะแหลกติดตาท่านผู้ชมกดอด
โน
<coughs> ขึ้นไปเถอะ พี่เอิร์ธเนี่ยพาหลงแล้วนะโอ้ ใครสับเนี่ย เรานินจาอุ้ยอุ้ยอุ้ย คาถากระโดดลื่นลำเอาเว้ยไม่ โอ้รู้สึกเขาจะเกลียนเราเขาแล้วกระโดดเกลียน ไม่เป็นไร เอาไป
TPA มาเลย เราจะสร้างบ้านใต้ดินเรื่องอะไร
บ้านใต้ดินก็ได้นะถ้าไม่อยากโดนเกลียน เดี๋ยวผมทำบ่อน้ำเองบ่อน้ำตกปลา จะได้โอ้โห คนเอ้ยเด็กไม่ดีเลย
เฮ้ยเอา เฮ้ยขุดไฟออกขุดไฟออก
ขุดของดีๆออก
ให้หมด
ไปสร้างบ้านใต้ดินแล้วก็เดี๋ยวจะทำบ่อปลาเนี่ยน่าจะได้ทุ่งหญ้าสวรรณากว้างดี
ไปนอนบ้าน
โอ้ ไปเร็วคุณเอิร์ธอาจจะแหลกเกินไปก็ต้องอภัยขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ เราติดตามคุณเอิร์ธไป
เจอแล้ว เราจะไปอยู่บนดอยฮะดอยสุเทพนะครับ
เอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไหนคุณเอิร์ธอะผมไม่เห็นไก่ไก่
ถ้าใคร ต้นไม้ตรงนี้อย่าเพิ่งไปตัด
คุณเอิร์ธอยู่ไหน ทิ้งฉันไปก็หมดตูด
เห็นภูเขาป่ะภูเขาทางขวามือ
ขวาซ้ายซ้ายขวา นั่นเหรอบนดอยนั่นเหรอ
เยี่ย
<coughs> วิธีการไปหาด้วยความรวดเร็ว โอ้ยเขียนยังไงวะ
เราจะไม่รับทีพีใครทั้งนั้นนะครับ
Oh no what the fuck no ไม่ เจ้าต้องรับ
เราหาพื้นที่เจอเราก็จะทำการ
ตากล้องต้องนำตากล้องต้องนำ
เราตากล้องครับเขาบอกว่า
ตากล้องต้องอยู่หลังใช่ปะแต่มันไม่สุดมันไม่อยู่หลังสุดเกินไปเหรอ <coughs> อ้าตกภูเขา เขาพาสวยจริงๆด้วยคุณเอิร์ธ แหลกเว้ย
จะตากล้องหายไปไหนบ้าง
ตากล้องหลุดครับ อ้าวเฮ้ย สวยแล้วไง
จะถ่ายมาอีกไหมเนี่ย
ไม่จำเป็นครับ ตอนนี้ผมกำลังถ่ายอยู่
โอ้ ดังเยอะเลย บ๊ายบาย
มันจะเข้าโอ้เฮ้ยโอ้พิมพ์ตั้งตายครับท่านผู้ชม เรานี่จะไปแบบช้าๆโอ้ยเขายังชั่ว
โอเค
นี่ก็มากันแล้วนะครับ หลังจากที่ผมหลุด เองสวยเองสวย ไม่รู้คุณเอิร์ธจะเดินก้าวหน้าไปถึงไหนละ ผมยังเพิ่งถึงต้นทาง ตากล้องอย่าหลงนะ
จะ อยู่บนเขากันเหมือนเดิมนะ
เอาไม่เปลี่ยนแปลงเหรอเรามีสิทธิ์ตามทันอยู่ เฮ้ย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  ตากล้องตัวกลัวความสูงอะ แหลกเว้ย เอ้า จะทีพีมาทำไมเนี่ย
เออช่วยเก็บตังค์ด้วยนะตอนนี้
แล้วตังค์มันจะได้มากี่บาทอ่ะ
ตังค์
เฮ้ยคุณอยู่บนดอยไหนอ่ะ
ได้
ดอยไหน ผมอยู่บนดอยสุดกับพี่โอมเนี่ย นั่นไงเจอแล้ว เจ้าไปทำอะไรตรงนั้นอ่ะเฮ้ยอย่าสร้างบ้านบนเขาเถอะมันสร้างยากเว้ย
ใช่ใช่
วันนี้ผมสร้างบ้านได้แล้วเนี่ยมาเร็วมาเร็ว สร้างข้างล่างสุดเลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะสร้างบ้านใต้ดิน
นะครับ เดี๋ยวแล้ว
เจออะไร เฮ้ยเจอ TNT
อ่า
ไม่ใช่
มาแล้ว
ที่แท้ติดบั๊กนี่เองที่ว่า TNT โอ๊ยใครตก โอ๊ยใครตบเนี่ยผมใกล้ตายแล้วนะเฮ้ยอย่าดิโอม เฮ้ยจะลงมาทำไมเนี่ยโอ๊ย ออกไปไป
ทีพีมา
เล่นอะไรไม่รู้ไปไปไป
เออ น่ารักเลยนะครับ